เดี๋ยวเราไปล้างมือ
ตรงนี้เป็นจุดของหัวใจพระนอนใหญ่ของวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ
นี่เห็นไหมครับเป็นรูปหัวใจ
โหนี่ตรงนี้สวยงามมากเลยอ่ะ
โอ้
สวัสดีครับ วันนี้น้องเบสมาเที่ยวที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ เรามาดูพระนอนใหญ่ครับไปะเราเข้าไปข้างในกัน ของอันใหญ่มากเลยอ่ะ มหาวิหารพระนอนใหญ่ครับ ไหนเบสไปรูปหน่อยเบสไปรูปหน่อย รูปถึงเปล่า <laughs>
เป็นของจีนนะ
โอ้นี่ด้านหลังเห็นไหม เขาจะเขียนวัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการครับ นี่ไปดูยักษ์ไปดูยักษ์ก่อนไหม ด้านหน้ามียักษ์ ก่อนถึงทางเข้าไปด้านในนะครับ นี่ยักษ์มีชื่อด้วยนะเบสนี่ ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่าท้าว ท้าวกุมพันธ์ นี่เบสเห็นไหม
เท้าเหมือนเรือเลย
ฮะ
เท้าเหมือนเรือ
<laughs> นี่นี่
รองเท้าเป็นรองเท้า
นี่นี่
ตามมานี่
โอ้นี่ด้านหน้าครับ มีพญานาคด้วย สีสวยเนาะ สีสวยอ่ะ
ทองเลยพญานาค
นี่ตรงนี้เขาก็มีชื่อนะ นี่ชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณ โอ้ยักษ์ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน นี่ฝากรองเท้าตรงนี้ ฝากรองเท้าตรงนี้ เดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราวางไว้ด้วยกันนะเบสวางเลย เบสวางเลย เบสวางเลย อ่า นี่ทำบุญดอกไม้ธูปเทียน
นี่ฝากไว้นะกระเป๋า
นี่เราได้เบอร์อะไร เราได้เบอร์อะไร ไหนเบสชูเบอร์หน่อยครับ ต่อสี่นะที่ฝากรองเท้า เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้โห จะหายไหมเนี่ย จะหายไหมเนี่ย ตอนนี้แม่เดือนกำลังจุดไฟนะ จุดธูป จุดธูป เบส เบสมา เบสมา มาปิดทองกันต่อ อ่า เบสปิดทอง ปิดทอง
น้องเบสแตะอ่ะน้องเบสกดข้างหลังนี้ กดครับ
อ่า ไหนปิดหน้าผากให้เบสหน่อยครับ ปิดหน้าผากให้เบสหน่อย
หน่อย
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
เรียนสูงเก่งๆอาหารให้พ่อดูหันพ่อดู
ไหนไหน <laughs> ค่อยๆครับอึ๊บ อ่าเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ โอ้โห เบส เป็นไง พระองค์ใหญ่มากเลยครับ นี่ตรงนี้ปิดทองหัวใจพระนอน เชิญด้านหลัง พระองค์ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่ไหมไม่เดินใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยครับ โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไป ปิดทองหัวใจพระนอนกัน เขาบอกให้เดินไปด้านหลังเขาบอกให้เดินไปด้านหลังขึ้นขึ้นไปปิดทองหัวใจพระนอนกันป่ะ
ทองเราหมดตรงนี้ไม่มีแล้วอะ ทองเราหมด
น่าจะมีข้างบนนะน่าจะมีข้างบน
ไม่เหลือ
อ่าไปเดินไปเลยไปเดินนำเลย โหนี่เดี๋ยวเราขอถ่ายมุมนี้หน่อย องค์ใหญ่มากเลยครับ สีทองสวยมากเลยอ่ะ มีทางขึ้นอยู่ด้านหลังมีทางขึ้นอยู่ด้านหลังแต่เราไปดูกัน
อ๋อถ้ามาทางนี้แม่จำได้แล้ว ไม่ได้มานาน
นี่ไงทางขึ้นหัวใจพระนอน อันนี้ถ้าจะปิดทองต้อง
ค่ะ
อ่าใส่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ทำบุญทำบุญตรงนี้อ่านี่นี่เราจะเอาทองขึ้นไปปิดด้วยนะ เบนรอก่อนเบนรอก่อน
ไอ้ได้หยอดเองค่ะ
อ่ะไม่เดินหยอดก็ได้อ่ะ อ่าหยิบทองด้วยครับหยิบทอง อ่ะเราเข้ามาด้านในตัวพระนอนแล้วครับ โอ้อยู่ชั้นสี่เลยนะ มีทั้งหมดสี่ชั้นอ่ะ
โอ้สี่ชั้นเลยเหรอ
ใช่ ทางขึ้นโหมีรูปพระพุทธรูปเต็มเลย โอ้บันไดหินอ่อนอ่ะเบสนำเลยเบสขึ้นไปก่อน อ่านี่ชั้นสองนะครับ นี่เดี๋ยวบันไดจะขึ้นชั้นสามทางนี้ ไปเบสตามเข้ามา ไปไป ขึ้นเลย อ่าไปค่อยๆขึ้นไป กอดแน่นๆหน่อย ตอนนี้เบสนำเลยครับ <laughs> ตอนนี้ถึงชั้นสามแล้ว อ๋อ เบสดูเห็นไหม ชั้นสามจะมีจุดให้ไหว้พระก่อนนะ อ่า นี่เบสเดินลงไปเดินลงไประวังหัวระวังหัวด้วย อ่า เบสเดินตรงไปก่อนเดินตรงไปก่อน อืม นี่มีที่ให้ไหว้พระอยู่สองจุด
นั่งลงนั่งลง
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระสามครั้ง นั่งลงไหว้พระสามครั้ง
หาไหว้พระก่อนครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่เร็วเร็วทำ
อ่า
ทำเหมือนแม่
ทำเหมือนแม่ทำเหมือนแม่
หนึ่งสองสาม
อ่า ตามเบสบ้างครับเบส
อ่าเหมือนน้องเบส
เบสกราบก่อนกราบพระก่อนครับ
หนึ่
หนึ่ง
งสองสามเก่งครับพ่อ
โอเคเก่ง อ้าว ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ชั้นสี่นะครับ ถึงแล้วเราถึงหัวใจพระแล้ว โอ้โห สวยอ่ะ เบสสวยไหม นี่ครับ ตรงนี้เป็นหัวใจพระ
ว้า วหัวใจพระ
โอ้โห ถึงแล้วมาเอาทองมาปิด
อ่ะเอาทองมา
ทอง ทอง ทอง
อยู่ไหนนะ
ทองอยู่ไหน
กลัวหายกลัวหาย อันนี้เก็บไว้เหมือนเดิมครับ
<laughs> อ่า
เดี๋ยวเราไปล้าง
ตรงนี้เป็นจุดของหัวใจพระนอนใหญ่ของวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับ
นี่เห็นไหมครับเป็นรูปหัวใจ
สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก อืม นี่ถือว่าเรามาถึงวัดพระนอนใหญ่แล้วนะ เราได้มาติดทองที่หัวใจพระเลยครับ
ไม่แขวนนะลูก ไม่ขึ้นมาแขวนนะ
เบสขึ้น เบสขึ้น
อะลูกอ่ะ
<laughs> อ่า ให้เบสปิดเลย
ยืนดีๆไปไปเลยเยี่ยมอ่ะเร็วอ่ะไปอีกอันกดละกดครับเยี่ยม
ค่อยๆเดินลงมา ค่อยๆเดินลงมา อุ้ย ระวังหัว ระวังหัว
ก้มด้วยนะ
ก้มด้วย ก้มด้วย
ก้มด้วยนะเบสไปก้มด้วย
เบสไม่สูง เบสไม่สูง เดี๋ยวเราเดินรอบๆนะ เราเดินรอบๆองค์พระนอนใหญ่กันก่อนครับ โอ้ย ดูดิ องค์ใหญ่มากเลยอะดูเนี้ยนี่แค่ฐานนะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ไม่เดินใหญ่ไหม
ใหญ่มากอะใหญ่มากเลยมากมากเลย
ใหญ่มากๆเลยอ่ะ อืม
เราสามารถเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อกี้สี่ชั้นเลย
ไป เราค่อยๆเดินไป ไป เบสไป อ่า ไหน
เขาเรียกมรกต
มรกตครับเขาเรียกมรกตครับ ใช่พระพระ ยกมือไหว้ยังยกมือไหว้ยังยกมือไหว้ยังครับ
มือไหว้ด้วย
อ่าป่ะเราเดินรอบๆเราเดินรอบๆก่อน
ไปทางโน้นไปทางโน้น
นี่มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นไง ร่มรื่นนะ โหนี่ตรงนี้สวยงามมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหเบสเห็นไหม ใหญ่มากใหญ่มาก อ่าไปเดินรอบๆเดินรอบๆเดินครบหนึ่งรอบก่อน
ไปเดี๋ยวเราไป
นี่ตรงนี้เราถึงด้านหลังแล้วนะด้านหลังองค์พระนะครับ สวยนะสวยมากเลย
สีทองอร่าม
เบสเดินนำเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่าตรงนี้จะถึงจุดแล้วนะจุดจุดที่เราลงเข้าไปใน ด้านในเมื่อกี้นะครับที่เป็นจุด เข้าไปชมหัวใจพระครับ อ่าเมื่อกี้ที่เบสเข้าไปตรงนี้จำได้ไหมนี่ อ่านี่เราเดินมาครบหนึ่งรอบ
พระประจำวันเกิดน้องเบส
อ่าเบสมาหยอดพระประจำวันเกิดนะครับ ของเบสวันไหนเบสวันไหนอ่าของน้องเบสเกิดวันพุธนะครับเจอวันพุธแล้วโอ้โหหย่อนเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอกลับมาตรงอื่นมั่งมา
<laughs> อ่า
ยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ด้วย
นี่รูปรูปพระพุทธรูปของเบสวันพุธเป็นปางนี้นะเห็นไหม ปางพระยืน
อ่ะหยอดให้หยอดให้พ่อกับแม่ด้วยอ่าวันศุกร์โอเค
อ่าพ่อกับแม่วันศุกร์
ไปมาทางนี้ไหนพี่หยอดตรงไหนนะน้องเบสจะหยอด น้องเบสจะหยอดตรงไหนพ่อ
อ่าเบสหยอดตรงนี้เหรออ่าโอเคเบสหยอดเลยครับ โอ้โหเป็นทุนนักเรียน
ตรงไหนอีกนะ
ทำบุญน้ำดื่ม <laughs> ไป เฮ้ยนี่มีช้างให้ยกด้วยนะช้างเสี่ยงทาย
มา
แต่เราต้องอธิษฐานก่อนนะถึงถึงจะยกได้
อ่า
อ่าเบสหยอดไปแล้วโอเค นี่ตรงนี้เมื่อกี้เราลืมเราลืมดูไม่เห็นไม่เห็น เบสเห็นไหม เป็นตาช่างนะ เป็นตาช่าง ช่างหัวมัน
ข้างหัวมัน
<laughs> วิ่งอีกแล้วชอบชอบ อ่า อันนี้อะไร ตีค้องตีค้องทำบุญสำเร็จตีค้องสามครั้ง อ่า เบสตีก่อนตีก่อนให้เบสตีก่อน อ่ะเดี๋ยวให้แม่เดือนตีด้วย
ครับ ไป
โอ้โห ยกไม่ไหวเลย
มาค่ะดูหน่อย
<laughs> อ่ะตีกับแม่ตีกับแม่
ดูหน่อย
หนักเหรอ หนักปะ ตีพร้อมกันตีพร้อมกันอ่ะ หนึ่งสองสาม ไหนเบสอยากตีอยากตีละครั้ง ถึงไหมถึงไหม
เอาลงไปข้างล่าง
ถึงเปล่า
ลงข้างล่างลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลย
<laughs> อ่าโอเคโอเค
โอเคจ้ะ
ตึงตึงตึง
มีตั้งสามด้วยนะ โอเคเรียงไปเรียงไป
<laughs> โอเค
เรียงมาเรียงมา
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ระวังค้อนโดนหัวตัวเองนะลูก
อีกที
เก่งมาก
อีกอันนึงอ้าวครบแล้ว
เก่งมาก โอเค
อ่าเก็บที่เดิมเก็บที่เดิมเก็บที่เดิม
ทำยังไง
<laughs>
วางไหม
สวนหย่อมสวนหย่อมมินิมินิสวนหย่อม
ยอมนะ
อ่าใช่ดอกไม้ของปลอม
ของจริงหรือเปล่า
ถูก
ของปลอม
แน่โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยนะเนี่ย ดอกทานตะวันดอกทานตะวัน อ่าน้อง
อันนี้งงกลับมา
น้องเบสติดใจครับก่อนกลับก่อนกลับขอตีระฆังอีกรอบหนึ่ง
ทดสอบพลัง
<laughs>
เร็ว เก่งเยี่ยม
โอเค อึ๊บครบแล้วอ้าวนี่ตรงนี้จะเป็น ทางเข้าวิหารหลวงพ่อทองนะครับมีจุดหนึ่งครับให้ให้เราไหว้พระได้ อ่าเบสมาดูเบสมาดูนี่ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ โอ้สวยครับสวย เยอะเลยอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
ทองนี่เลยหลวงพ่อทองตรงนี้เลย
โหดูดิ เต็มเลยอ่ะ สวยมากเลยครับ ดูดูดูเบสนำนู่นเลย คล่องจริงๆ
ตรงนี้ออกก็ได้พ่อ
เหมือนเคยมาเลย
ออกตรงนี้ได้
เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ได้เข้าไปไหว้พระเลย
ไม่ได้หมายถึงว่าตรงนี้ก็เป็นทาง
อ๋อ
ที่เรา
หายเบสนี่ ทางเข้าทางเข้าป่ะเข้าไปไหว้พระก่อนครับ อ่า หลวงพ่อทองอ่าเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันต่อครับ อ่า
ปังยี่สิบอาหารไม่ถุงละสิบ
อ่าเอาขนมปังหนึ่งถุงอาหารเม็ดสามถุงก็ได้ใส่ไปเลยห้าสิบบาทมีห้าสิบพอดีเลย
เอานั่งแล้ว
อ่าขนมปังหนึ่ง
อันนี้สามเหรออันนี้สองไหมแล้วก็นี่หนึ่ง
อ่ะตามใจแล้วแต่เลย
ใช่ไหม ขนมปังแล้วก็อันนี้หนึ่ง
เต่าด้วย นี่มีเต่าด้วย มีเต่าด้วย
นกเหยียบหลังเลยอ่ะ
<laughs>
ไปมา
อ่ามาหาจุดหาจุดเลย อ่าโยนลงน้ำไปเลย โยนลงน้ำเลย
โอ้ยไม่ใช่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่าโยนอย่างนี้ค่อยๆอ่า
เรียกปลาก่อน โอ้โห เต่ามาแล้ว
ที่เต่าขึ้นมาขุดขึ้น
ปลาน่าจะอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นจุดให้อาหารปลานะครับ ของวัดบางพลีใหญ่กลางครับ
เบสเบสเสี่ยงไปลูก ลงมา ยืนตรงนั้นแหละ
เฮ้ยมีลูกเต่าด้วยเห็นปะ นู่นน่ะ
ไม่เห็นปลาขึ้นมากินเลย
นี่มีลูกเต่า นี่มีลูกเต่าอยู่ตัวหนึ่งนี่ <laughs> นี่ลูกเต่าลูกเต่า เต่าตัวเล็ก
น้องปลามาแล้วตัวมันเริ่มเลยดู
โอ้โห สวาย สวาย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
อือหือ
ดู น้องเบสดูนะ น้องเบสไม่ต้องขึ้นลูกก็น้องเบสโยนมาพี่เขากินเอง
โอ้โห ดูหัวดิ
ตัวใหญ่มาก
<laughs> หัวใหญ่มาก หัวตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แต่พี่เขาไม่ค่อยโผล่
นั่นมาแล้วมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ ทำไมตัวใหญ่จัง
โหแค่คีบดูดิ
แค่คีบใหญ่มาก โหพ่อดูตัว
โอเคครับ สำหรับวันนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้แบบนี้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ